บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินถึง เก้า เด้ง เก้า รายการ ห้า วันทำการด้วยกันค่ะ และที่สำคัญในการจ่ายเงินครั้งนี้รับวงเงินกันคนละเท่าไหร่ รวมไปถึงความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลายคนลุ้นว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการปรับเพิ่มวงเงินเป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทให้กับคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนรอบใหม่หรือไม่ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนสิงหาคม รับเงินอะไรบ้างเรามาเริ่มกันที่ตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางในเดือนสิงหาคม วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมยังคงได้รับ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ แล้วก็ค่ารถโดยสารบขส ห้าร้อย บาท รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ขสมก ก็ ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวงเงินในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ตามมาด้วยวันที่ สิบห้า สิงหาคม เป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีก สอง เดือนก็คือ เดือนสิงหาคมวันที่ สิบห้า แล้วก็เดือนกันยายนวันที่ สิบห้า ค่ะตามมาด้วยวันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นการจ่ายเงินคืนค่าน้ำไฟฟ้า ค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟ้านะคะค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ และวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการนั่นเองค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายคนก็ลุ้นนะคะว่าจะลงทะเบียนแบบไหนจะออกมาแบบไหนจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนยากไหม ซึ่งล่าสุดค่ะ ก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ของทางหน่วยงานภาครัฐ ลงพื้นที่ช่วยเหลือในการลงทะเบียนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ และก็ในส่วนของการลงทะเบียนอาจจะมีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ โดยใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะคุณผู้ชม และหลายคนก็ลุ้นนะคะว่าในส่วนของการเพิ่มวงเงินจาก สองร้อย ถึง สามร้อย บาทจะเป็น สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาทไหม ตอนนี้กระทรวงการคลังยังไม่แจ้งชัดเรื่องนี้ออกมานะคะ แต่ในส่วนของการจ่ายเงินอาจจะเป็นการกดเงินสดออกมาใช้ได้โดยใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ ส่วนการเพิ่มวงเงินเรายังคงต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องว่าจะได้ไหม สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ ยังคงต้องติดตามซึ่งในส่วนของ Esan Zap ก็จะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน เอาละค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ